ราชธานีมันสำปะหลังละ
ที่บริเวณหน้าศาลากลางอุบลราชธานีหลังเก่า อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายยันยงพวงราชที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยดร.ณหทัย ทิวไผ่งาม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันเปิดงานมหกรรมธงฟ้าสินค้าราคาพิเศษ ที่ศาลากลางหลังเก่าจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้ประกอบการประชาชนร่วมในงาน และเยี่ยมชมสินค้าภายในงานที่นำมาจำหน่ายรวม 10 หมวดสินค้ามากกว่า 1,000 รายการสำหรับงานดังกล่าวจัดขึ้นโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินโครงการธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพของประชาชน รวมทั้งเป็นการเพิ่มกำลังซื้อในประเทศ โดยการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ สินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชน ในราคาต่ำกว่าท้องตลาดจากผู้ผลิตผู้ประกอบการรายกลาง รายย่อย และเกษตรกร ถึงผู้บริโภคโดยตรง เป็นทางเลือกให้กับประชาชนในการเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัด รวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกร ผู้ผลิตรายกลาง และรายย่อย SME กระตุ้นให้เกิดการผลิตและการจ้างงาน สร้างรายได้ให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจภายในงานได้มีสินค้าราคาพิเศษมาจำหน่ายมากมาย อาทิไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาแผงละ 95 บาท น้ำมันพืช 1 ลิตร ราคาขวดละ 40 บาท น้ำตาลทรายขาว 1 กิโลกรัม ถุงละ 22 บาท น่องไก่ติดสะโพก ราคากิโลกรัมละ 60 บาท เนื้อหมูกิโลกรัมละ 100 บาท สินค้าอุปโภคบริโภค ราคาประหยัด สินค้าโอท็อป สินค้าจากกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน บริสคับ ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC และเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา